สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ คนไม่มีวินัยนะครับเสียเปรียบมากๆเลยนะฮะยกภาพง่ายๆเลยถ้าเรามีวินัยบอกว่า ทุกวันเราจะออกกำลังกาย คือถึงเวลาปุ๊บนะครับมันจะรู้เลยว่าคือไอ้ฮอร์โมนในร่างกายของเรานะประสาทในสมองจะสั่งนะครับว่าไปออกกำลังกายอย่างทุกวันอาจารย์ก็มีวินัยเป็นคนทำงานบนกระดาษนะครับคือจะมีกระดาษโพสต์อิทเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยวันนี้ต้องทำอะไร1 2 3 1 2 3 1 2 3นะแล้วก็เดือนนี้ภาพรวมเป็นยังไงคือมันมีกำหนดไว้ก่อนว่าจะต้องทำอะไรนะ เมื่อถึงเวลานะครับมันก็รู้ว่านี่คือสิ่งต้องทำแต่ถ้าคนไม่มีวินัยนะครับไม่มีการกำหนดไว้ก่อนถึงเวลาต้องทำควรจะทำมันก็ไม่ทำเพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นตัวกำหนดคนมีวินัยนะครับถึงแม้ล้มเหลวฟังให้ดีนะครับอย่างอาจารย์ก็มีล้มเหลวไหมมีนะครับเช่น บางวันก็คือช่วงหลังนี้ต้องคุยกับคนยุโรปเยอะเพราะว่า มีกลุ่มที่ต้องดูแลนะครับเพราะว่าทุกปีก็ต้องไปดูแลแล้วก็ดูแลผู้นำดังนั้นเวลาบางคืนก็คุยกับผู้นำทางยุโรปให้คำปรึกษาเพื่อจะได้ให้งานมันเดินนะครับเพราะว่าเราก็ต้องปรับเวลาหน่อยมันก็ตื่นไม่ไหวบ้างเราก็รู้สึกไม่รู้สึกผิดนะครับรู้สึกคราวหน้าต้องปรับเวลาใหม่แต่ถ้าว่าคนไม่มีวินัยเนี่ยไม่ทำเลยคือวินัยเนี่ยมันช่วยกระตุ้นให้กับเราว่าควรจะทำ ถ้ามีวินัยมีเวลาชัดเจนก็ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรไปทำอย่างอื่นแล้วก็ถ้ามีอะไรมาชนหรือว่ามีอะไรมาทำให้เรา ผิดเพี้ยนไปจากเวลานั้นนะครับมันก็ชวนให้เราที่จะปรับใหม่อาจารย์ต้องปรับนู่นปรับนี่ใหม่เพื่อจะได้ให้ลงตัวก็จึงบอกว่าการมีวินัยเป็นเรื่องที่สำคัญ การมีวินัยเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของคนที่มีวิจารณญาณเป็นเรื่องของคนฉลาดผมถือว่าคนมีวินัยฉลาดนะครับเพราะว่า เขากำลังทำในสิ่งที่ประสบความสำเร็จเขากำลังเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ คนโง่ควบคุมตัวเองไม่ได้นะฮะแต่คนฉลาดควบคุมตัวเองได้ ใน1โครินธ์บทที่9ข้อ26บอกว่าดังนั้นส่วนข้าพเจ้าวิ่งแข่งอย่างนี้โดยมีเป้าหมายข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนักมวยที่ชกลมอาจารย์เปาโลก็จะบอกว่าอาจารย์เปาโลเองนะครับได้ถึงแม้รับใช้เหมือนนักวิ่งมีเป้าหมายท่านมีเป้าหมายนะครับจะนำคนมาเชื่อพระเจ้าท่านมีเป้าหมายนะครับที่จะให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าได้พอพระทัยคือท่านมีเป้าหมายชัดเจนและท่านก็ได้ มีความตั้งใจด้วยคือเปาโลว่าข้าพเจ้าไม่ได้ชกลมก็หมายความว่า นักมวยที่ชกสเปะสปะไปนะครับไม่รู้ว่าจะไปที่ทางไหนไปเรื่อยๆนะฮะแต่เปาโลมีเป้าหมายชัดเจนดังนั้นการดำเนินชีวิตที่มีเป้าหมายชัดเจนจึงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เราต้องเป็นผู้ที่เห็นปลายทางแล้วนะครับว่าต้องการอะไร พี่น้องรู้ไหมครับว่านักดนตรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่พรสวรรค์นะครับมันเป็นเรื่องของการใช้ทักษะการฝึกอย่างหนักหรือคนที่เรียนหมอจบเป็นหมอเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขา อยู่ดีๆก็เป็นหมอนะฮะแต่เพราะว่าเขาได้เรียนศึกษาอย่างหนักจนจบหมอมา อย่างผู้ที่มีการเจิมหรือผู้ที่พระเจ้าใช้มากหรืออาจารย์พระคัมภีร์ที่สอนเก่งๆไม่ได้หมายความว่า อยู่ดีๆเขาก็เก่งนะแต่เขาต้องอ่านหนังสือมากกว่าคนอื่นนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเรื่องของการสร้างวินัยทั้งสิ้นนะก็เหมือนกับชีวิตของเรานะครับหลายคนเนี่ยอยากจะมีการเจิมจากพระเจ้าอยากรับการสำแดงจากพระเจ้าอยากจะเป็นคนที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงอยากจะรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก อะไรก็ได้แต่แล้วแต่เกิดขึ้นจากการตั้งใจมีวินัยเหมือนเปาโลว่าเขาเนี่ยได้วิ่งอย่างนะวิ่งอย่างเต็มที่รู้ไหมครับว่านักวิ่งที่วิ่งชนะไม่ใช่หมายความว่าเขามีกำลังอย่างเดียวนะครับ แค่กำลังอย่างเดียวนะฮะแต่ไม่มีทักษะวิธีวิ่งก็ ไม่สามารถชนะได้นั่นการนักวิ่งที่วิ่งชนะเขามีกำลังไม่พอนะครับเขาต้องมีทักษะด้วยคำว่ากำลังก็หมายความว่าเขาต้องทานอาหารเขาต้อง นอนให้เพียงพอและไม่ควรทานอะไรแต่เขาก็ต้องมีการซ้อมอย่างหนักซ้อมและต้องมีโค้ชที่ดีด้วยนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเปาโลได้ยกภาพสองภาพนะครับอีกภาพหนึ่งคือภาพของนักมวยนะ นักมวยที่มีกำลังชกนะฮะแต่ไม่มีศิลปะทักษะในการชกก็โดนน็อกง่ายๆเพราะมันต้องมีการปกป้องตัวเองมีการรุกนะมีการรอคือทุกอย่างล้วนแต่เป็นเรื่องของทักษะ พี่น้องรู้ไหมครับว่าในอดีตนะครับกษัตริย์ของจีนเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นกษัตริย์แบบอยู่ดีๆก็เป็นกษัตริย์แล้วก็อยู่กับสนมกินกินนอนนอนมีกษัตริย์ไม่ดีด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่กษัตริย์ที่ดีอาจารย์ได้ศึกษา ชีวิตของกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อหยงเจิ้นหยงเจิ้นนี่เป็นคนที่เก่งนะคนนี้นี่รู้ไหมครับว่าตั้งแต่เช้า6 โมงเช้าตื่นขึ้นมานะครับจนถึง 3-4 ทุ่มมีตารางชัดเจนเลยนะครับใช่ว่าตื่นมาตอนเช้าต้องอ่านประวัติศาสตร์ชาติจีนในอดีตเพื่อจะได้แก้ไขได้ในปัจจุบันนี้แล้วก็ช่วงประมาณนะครับจาก8 โมงเช้าในทำนองเนี่ยก็ต้องมาว่าราชการนะแล้วก็ตอนบ่ายก็ต้องฝึกฝนโอ้มันต้องมีการฝึกดาบต้องมีการเรียนประวัติศาสตร์มันมีวินัยหมดเลยนะครับ พวกผู้นำทั้งหลายส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีวินัยสูงและยิ่งต้องการประสบความสำเร็จนะครับวินัยต้องสูงไม่เหมือนคนอื่นเลยนะต้องสูงพิเศษด้วยนะครับต้องบังคับใจเป็นพิเศษมันจะมีเรื่องบางเรื่องนะครับว่าห้ามทำห้ามไปห้ามยุ่งนะมีบางเรื่องนะครับต้องทำต้องไปต้องยุ่งมันมีวินัยของมันนะ การเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นเรื่องวินัยด้วยวินัยความคิดบางเรื่องห้ามคิดบางเรื่องห้ามยุ่งบางเรื่องห้ามไปฟังบางเรื่องต้องทำไม่ทำไม่ได้ดังนั้นเราจึงเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งที่อาจารย์เปาโลได้ยกตัวอย่างหรือจะเป็นนักมวยเขาล้วนแต่ต้องมีสมาธิมากๆการจะมีสมาธิได้นะครับ ก็ต้องยึดมีหลักที่จะยึดมีจุดที่จะยึดเหมือนกับ คนที่ยิงธนูนะฮะเขาต้องมีเป้าหมายชัดเจนและการจะมีสมาธิที่ดีได้นะครับต้องไม่มีสิ่งรบกวนผู้สอนเองนะครับชอบอยู่เงียบๆไม่อยากยุ่งกับคนพี่น้องรู้ว่าเริ่มยุ่งกับคนเนี่ยปัญหาจะเยอะมากจริงๆดังนั้นควรยุ่งกับคนที่ควรยุ่ง มันจะมีคนที่ไม่ควรยุ่งแต่จะมีคนที่เราจะยุ่ง เราก็ต้องเลือกนะครับและเราควรจะยุ่งกับใครอย่างนี้ดีกว่านะฮะเกี่ยวข้องกับคนที่พระเจ้าส่งเข้ามาแล้วกันชีวิตของเราจะมีนะครับ ผู้ที่มาเสริมสร้างเราแล้วผู้ที่เราต้องเสริมสร้างผู้ที่พระเจ้าส่งมาเป็นเพื่อนที่ดีผู้ที่พระเจ้าส่งมาเป็นทีมงานที่ดี คือชีวิตของเรานั้นมันจะเสียสมาธิมากๆถ้าเราไปยุ่งกับคนที่เราไม่ควรยุ่งนะครับแทนที่เราจะพัฒนาเราไปเราต้องมาแก้ปัญหาที่ไม่มีสิ้นสุดและเป็นปัญหาที่หยุมหยิม ส่วนใหญ่คนไม่มีสมาธินะครับเป็นไปได้ว่าขาดการ ฝึกฝนตั้งแต่เด็ก พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเราจะมีสมาธิดีมากๆเนี่ยถ้าเราเป็นคนอธิษฐานกับนมัสการเพราะว่าช่วงนมัสการเป็นช่วงเราจดจ่อสิ่งเดียวคือพระเจ้าใช่ไหมครับหรือเมื่อเราอธิษฐานเราก็จดจ่อเรื่องกับพระเจ้านะอ่านพระคัมภีร์มันจดจ่อในศาสนาคริสต์เนี่ยไม่เคยสอนเรื่องนั่งสมาธิแต่ศาสนาคริสต์นะครับมี วิถีชีวิตที่นำไปสู่การมีสมาธิก็คือเมื่อเราอธิษฐานนะครับจิตใจจิตวิญญาณร่างกายไปจดจ่อไปที่เดียวคือพระเจ้าไงขณะเรานมัสการในคริสตจักร เราได้สัมผัสเราได้สื่อสารด้วยจิตวิญญาณจิตใจหัวใจของเราไปสู่การนมัสการกับพระเจ้า นั้นสมาธิจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก และความอดทนนักกีฬาก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยหรือนักวิ่งต้องมีความอดทนความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญมากถามว่าความอดทนคืออะไรล่ะความอดทนคือการที่เราตั้งใจการเห็นคุณค่าในบางสิ่งบางอย่างนะครับและเราก็อดทนเพื่อจะได้รับทำไมเราอดทนอธิษฐานอดอาหารอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเพราะเราจะได้ยินเสียงพระองค์ทำไมเราอดทนนะครับนมัสการเพื่อจะได้รอการทรงสถิตรอการเจิมของพระเจ้าลงมา เห็นไหมครับว่าความอดทนเป็นสิ่งสำคัญมากทำไมนักกีฬาเขาอดทนนะที่จะฝึกซ้อมเพราะเขาต้องการเหรียญทอง คนอดทนน้อย ก็ไม่ต้องรับอะไรเลยนะครับดังนั้นความอดทนเป็นสิ่งสำคัญมากทำให้เราอดทนกับคนบางคนที่ทำไม่ดีกับเราหรืออดทนกับคนบางคนนะครับที่ไม่ สามารถที่จะเติบโตได้เพราะว่าเรามีความหวังใจไงดังนั้นความอดทนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากันหมดนะครับเหมือนประธานาธิบดีของอเมริกาบารักโอบามาเราก็มีเวลา24ชั่วโมงนะครับเหมือนนายกรัฐมนตรีของไทยแต่ว่าทำไมเขาเหล่านั้นมีเวลาเท่ากับเราแต่ทำอะไรได้เยอะแยะแต่เรากลับทำอะไรได้น้อยก็เพราะเราไม่มีวินัยนะครับ เราจึงทำสิ่งได้น้อยถ้าเรามีวินัยอ่ะเราก็จะรู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไรเมื่อเรารู้เวลาแบบนี้แล้วรับรองได้วันหนึ่งเราจะทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเวลาเราเท่ากันแต่เราใช้เวลาไม่เหมือนกันเราดูแลเวลาเรามีวินัยไม่เหมือนกัน ดังนั้นคนบางคน มีเวลาเท่ากับเรานะครับแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มีวินัย และคนที่ ไม่มีวินัยนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือคนตามใจทุกคนพี่น้องเชื่อไหมครับว่าถ้าคุณตามใจทุกคนเนี่ยคุณจะขมขื่นมากเพราะโดยธรรมชาติของชีวิตแล้วจะมี คนทั้งหลายนะครับปรารถนาที่จะให้เราเนี่ยตามใจเขาเยอะแยะไปหมด เราจะถูกเรียกร้องตลอดเวลานะครับลองเดินไปตามห้างสิเราก็ถูกเรียกร้องละเดี๋ยวคนนั้นจะมาขายนั่นคนนี้มาขายนี่ขอคุยหน่อยเราจะถูกเรียกร้อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านเป็นผู้นำท่านจะถูกเรียกร้องสูงมากในชีวิตของเรานะครับ ครอบครัวก็เรียกร้องเราที่ทำงานก็เรียกร้องเราคริสตจักรก็เรียกร้องเราคนสนิทก็เรียกร้องเราคนไม่สนิทถ้าเขาต้องการบางอย่างเขาก็เรียกร้องเราแต่ถ้าเราตามใจทุกคนนะครับคุณจะขมขื่นในชีวิตมากที่บอกว่าขมขื่นเพราะว่ามันทำไม่ทัน2เราไม่อยากทำ3เราทำและมันทำได้ไม่ดีนะครับและที่4เขาก็จะตำหนิเราถ้าเราทำไม่ดีดังนั้นการที่เราตามใจทุกคนนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดี ในชีวิตเนี่ยมันมีบางคนที่เราต้องรักบางคนเราต้องรักมากไม่ใช่ไม่รักนะครับต้องรักแล้วก็รักมากและมีบางคนนะครับเราต้องทำให้แต่มีบางคนเราทำให้ไม่ได้ มีคนหนึ่งเขาพูดดีนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณตามใจทุกคนเนี่ยทุกคนก็จะไม่ประทับใจในคุณ จะยกตัวอย่างคำพูดนี้ถ้าบางครั้งนะครับคนนี้เอาอย่างนี้เราก็ให้คนนี้แบบนี้ก็ให้เราก็ให้ให้นะครับบางคนจะไม่ประทับใจเราว่าเอ๊ะคุณควรที่คนที่คุณควรให้คุณก็ไม่ให้ คนที่คุณควรที่จะทำให้คุณก็ไม่ทำแต่คุณไปทำกับคนที่ไม่ควรทำตอนนี้ถ้าเราตามใจทุกคนตามใจทุกสถานการณ์นะครับคุณจะเสียภาพรวมในชีวิต5ด้านต่อไปนี้ด้านที่1คุณจะเสียความสัมพันธ์พระเจ้าเพราะบางคนนี่นะครับอันนี้ก็จะเอานี่ก็จะทำก็เกรงใจเกรงใจเกรงใจนะครับไม่ได้เฝ้าเดี่ยวสักทีไม่ได้อธิษฐานสักที เพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้แต่อย่าลืมนะครับพระคัมภีร์ก็บอกว่ารักตัวเองด้วยเมื่อคุณไม่รักตัวเองคุณบอกว่าคุณรักคนอื่นได้อย่างไรผมไม่เชื่อนะครับคุณว่าคุณรักคนอื่นรักเพื่อนบ้านแต่คุณไม่รักตัวเองเลยถ้าคุณบอกว่าคุณอยากให้คนอื่นโตแต่คุณยังไม่โตเลยดังนั้นคุณจะเสียถึงเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้าเสียที่2นะครับเสียความสัมพันธ์กับครอบครัวบางคนที่ครอบครัวเนี่ยโอ้โหส่ายหัวเลยนะครับไม่ไหวเขาตามใจทุกคนเขาทำทุกอย่างเพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้เพื่อองค์กรเพื่อนู่นเพื่อนี่แต่ครอบครัวไม่ไหว3คุณจะเสียโอกาสในการรับใช้เพราะบางครั้งนะครับเราต้องตามใจ บางกิจกรรม แต่การรับใช้ส่วนตัวของเราจริงๆนะครับยังไม่ได้เริ่มสักทีนะอาจารย์ต้องบังคับใจตัวเองว่าอาจารย์มีนิมิตในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเนี่ยดังนั้นบางกิจกรรมนี้ไม่ร่วมเชิญไปไม่ร่วมไม่ได้ เพราะว่าเรามีกิจกรรมหลัก เราไม่ได้ต้องการชื่อเสียง ไม่ต้องการการยอมรับ เราต้องการความสำเร็จในชีวิต เราไม่ร่วมไม่ทำไม่คุ้ม บางคนนะครับ วันนี้อายุเท่าไหร่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องทำสิ่งที่ตัวเองต้องพบยังไม่พบเลยนะครับ เพราะว่าตามใจทุกคนเชื่อเถอะพี่น้อง ท่านจงเชื่อว่าตัวท่านเองพระเจ้าจะมีคน พระเจ้าจะจัดเตรียมคนบางคนเข้ามาในชีวิตของเราท่านเชื่อแบบนี้นะครับ แม้กระทั่งลูกฝ่ายวิญญาณ mentor ของเรา ผู้ช่วยของเราพระเจ้าจะจัดเตรียมมาให้ มันจะมีคนที่ว่าใช่อ่ะกับคนที่บอกไม่ใช่อ่ะ และพี่น้องเชื่อไหมครับว่า คนอื่นผู้อื่นพระเจ้าก็จะจัดเตรียมคนที่เหมาะสมกับเขา จงอย่าคิดว่าท่านเป็นคำตอบทุกอย่าง ถ้าขาดเราแล้วนะ มันจะไม่ได้ไม่มีทางถ้าไม่มีคุณพระเจ้าก็มีคนอื่น ในโลกนี้นะครับ พระเจ้ายังเสกให้หินเนี่ยเป็นขนมปังได้ ให้ลาพูดได้โอ้ยไม่ต้องกลัว คุณจะเสียงานรับใช้ส่วนตัว เสียเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองนะครับ และเสียที่ 4 ก็คือบางครั้งนะครับ เราจะเสียโอกาสในการเป็นพยานกับผู้อื่น เพราะบางครั้งเราไปหมกมุ่นบางเรื่องนะครับ ชีวิตที่สำแดงการเป็นพยานแก่พี่น้องในบ้านหรือว่าในที่ทำงานก็หมดไป และเสียที่ 5 คืออะไรหรือเปล่าครับ เสียเวลาในการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ